สวัสดีครับช่อง YouTube อดุล Channel พี่น้องผมมาพอกันไปลงคลิป อันนี้หลายอาทิตย์แล้วพี่น้องช่วงนี้บรรยากาศมันบ่เป็นใจพี่น้อง ฝนฟ้าตกสองมื้อสามมื้อติดต่อกันพึ่ง อันนี้ดีขึ้นแล้วพี่น้องช่วงนี้ แดดเริ่มออกแล้วพี่น้องมีแดดแน่จะหน่อย นี่มาเข้าเรื่องกันพี่น้องว่า ไอ้ เอฟ ซี เฮาถามเนาะพี่น้องเนาะว่าการผสมไก่ บางคน บางคนมันอยากได้ ไก่เก่งไก่ดี ไก่เก่งไก่ดีไก่สายเลือด ถามว่าที่ สุ่มน้องกระตัง ที่เฮ็ดมาเนี่ยเป็นไก่ สายเลือดอีหยังที่เพาะมาเนี่ยสายเลือดอีหยัง ผมก็ตอบเด้อพี่น้องเด้อ ที่เพาะมาเนี่ย ประเภทสายเลือดเนี่ย ก็สายเลือดดังๆคือกันล่ะพี่น้องเพราะว่าหยังเป็นสายเลือดเฮาก็เอาสายเลือดดังๆเข้ามาคือกัน เอามาพัฒนาคือกันพี่น้อง เฮาก็เอามาพัฒนากับของเฮา กับหนึ่งกับที่เฮา ว่า ตามชมรมหรือว่าหยังเฮาไปเห็นเฮาก็ ก็นำเข้ามาคือกันพี่น้องเอาเอามาเฮ็ด เอาว่าไงเขาเอามาเฮ็ดพอไก่สิเอามาเฮ็ดพอไก่ เอาก็มาพัฒนาเอา ขาดตัวใดก็เติมตัวนั้น พวกสายเลือดนี่ก็ เป็นพวกไอ้นี่ พวกแดงรอพี่น้อง สายมหานคร นี่เป็นพวกสายเลือดของ สายมหานครพี่น้อง แดงโตเพิ่นมามันเป็นแค่ อันนี้สายเลือดนะพี่น้องเนาะ สายเลือดมหานคร สาย มีสุวรรณเป็นสายเลือดแล้วพี่น้องเป็นแต่แค่เป็นสัตว์ล้านละพี่แค่แต่สายเลือด แต่ว่าใน ซุมื้อนี่ตามสุ่มตามบ้านตาม ท้องไร่ท้องนาเฮา ซุมื้อนี่มีแต่ไก่สายเลือดระเบิดแล้วพี่น้องเพราะว่าหยัง เพราะว่ามันมันกระจายทั่วทุกภาค เบิดแล้วพี่น้อง ไก่ ตัวนี้ไก่หาเดือนนะพี่น้องเดือนนี้ไก่ชุดแรก ตัวครูตัวแรกตัวนั้นนะพี่น้องเอามาเสียมาให้เบิ่งนะพี่น้อง หาเดือน ร้อยประมาณสองเจ็ด สองเจ็ดสองแปดได้อยู่พี่น้องตอนนี้ ได้ เพิ่นว่าการพัฒนาหนึ่ง ขาดตัวใดเติมตัวนั้นการที่ว่าขาดตัวใดเติมมันก็มันก็แม่นมันก็ถูกต้องพี่น้องเพราะเพิ่นก็พูดถูกเฮาก็เว้าถูกเนาะพี่น้อง เติม อยู่ที่ว่ามันสิเข้าก็บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ อืม เฮาต้องเบิ่งก่อนบางเทื่อแต่ผสม ชุดแรกนี่ถ้าลูกมันมุกลูกออกมามุกคือว่าบอกเขาว่ามุกหยังลูกมันใหญ่นี่พี่น้อง ถือว่าสมเข้าอยู่พี่น้อง สายเลือดอาจสิเข้าเข้ากัน แต่ว่าสิเก่งบ่เก่งยังบ่ทันรู้เด้อพี่น้องเด้อตัวนั้น ต้องรอเช็คก่อน แต่ก็ถ้ามันมุกนี่โอกาส สิเข้ากันหรือว่าสายเลือดเข้ากันนี่มีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยพี่น้อง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสสิได้ตัวเก่งพี่น้อง อาจจะได้ตัวได้เล่นหรือว่าบ่ได้ถึงกับว่าเก่งพอใช้ได้ได้เล่น เอาตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นชุดแรกเขาอยู่พี่น้องตัวนี้หมก ตัวแดงตัวนี้ ถ้าตัวใดสมแล้วลูกบ่มุกหรือว่าบ่ใหญ่ว่าง่ายๆคือว่าบ่ใหญ่เนาะพี่น้องนั่นบ่ใหญ่ก็ โอกาสคือว่าบ่เข้าแล้วนั่นให้เปลี่ยน เปลี่ยนพอไก่ทันทีแล้วพี่น้องว่าบ่เข้าชุดแรกบ่เข้าปุ๊บ เฮาลองมันก็อีกชุดนึงก็ได้ชุดที่สองก็บ่เข้าคือเฮาก็ต้องเปลี่ยนพอไก่ทันทีพี่น้อง เปลี่ยนพอไก่ให้มันเข้าหาพอไก่ตัวใหม่หากระดูกโครงสร้างใหญ่ๆมาใส่ มันได้ ขาดตัวใดก็เติมเติมเอาพี่น้อง เน้นโครงสร้างพี่น้องโครงสร้างดี เน้นโครงสร้างเบอร์แข็ง เฮาชอบแบบใดก็เอาตัวนั้น แต่สุ่มน้องมีกระตั้งที่เฮ็ดไว้นี่ที่เฮ็ดอยู่นี่พี่น้อง ว่าส่วนมากว่าแม่นหยังนะพี่น้องเล่นก็มันเหลือก็ ก็ไว้เล่นพี่น้องแต่ส่วนมากสิหลายก็สิแบ่งพี่น้อง แบ่งทุกโตพี่น้องบ่บ่บ่กักบ่เก็บพี่น้อง แบ่งแบ่งให้ เอฟ ซี เฮาไปเล่นทุกโตพี่น้อง ตัวนี้บางโตมันก็บ่ได้เช็คได้หยังเฮาก็เบิ่งเอาแววมันพี่น้องมีแวว ลักษณะดีสวยมันก็โอกาสเก่งพี่น้อง แต่ของเรามีกระตั้งในส่วนมากสิ ไปทางแบ่งซะส่วนหลายเด้อพี่น้องเด้อ เปิดราคาเปิดแบ่ง เปิดแบ่งให้ เอฟ ซี เฮาเอาไป เป็นผู้ใดชื่นชอบ ปีหน้าก็สินำนำพ่อไก่เข้ามาคือกันพี่น้องสินำพ่อไก่เข้ามาอีก นี่นำเข้ามา ต้นนำเข้ามาก็มีโต๊ะฝากผสมน้ำเพิ่นก็มีพี่น้องจะไปฝากผสมอีกประมาณสามแม่ แล้วก็สินำเข้ามาอีก ตัวหนึ่งจะเอาแบบ เชิงชน คล้ายๆกันล่ะพี่น้องเอาเชิงชนคล้ายกันให้มันเข้ากัน แต่ที่ผมเห็นมาเป็นพม่า มาชนเชิงกับมาชนหมาเด้อพี่น้องเด้อเห็นมาชนหมา มาชนหมามาชนเชิงแต่ว่าสิเป็นล้อเบิดพี่น้อง แต่เราไปคัดเอาไปอีกทีหนึงพี่น้องชนหมาก็ได้ชนเชิงก็ได้แต่ว่าเราต้องไปไปคัดเบิ่งก่อนว่าเพิ่นถนัดแบบใดพี่น้อง เพราะผมเฮ็ดสไตล์นี้มา อยู่แล้วพี่น้อง ชนหมาก็วิ่งคือกันพี่น้องชนหมาก็ล้อคือกันชนเชิงก็ล้ออยู่ที่ว่าเพิ่น ถนัดแบบใดอยู่ที่ความถนัดของไก่ บางโต ชนเชิงบ่ บ่บ่เป็นก็มีพี่น้องยืนดูดีๆบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเลย บางเทื่อก็มักเชิงมัก เป็นพม่าบางตัวก็มักพม่าบางตัวก็มักเชิง สิมีแข้งหน้า มีแข้งหน้าแล้วก็มีล้อพี่น้องตัวนี้มีเหลี่ยมบอกง่ายๆว่าพม่ามีเหลี่ยม ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็เห็นมันอันนั้น หยอกกันแต่น้อยๆอยู่พี่น้องมีมีเหลี่ยมอยู่ คู่เพิ่นก็มีเหลี่ยม เป็นพม่าเหลี่ยมๆมีเหลี่ยมมีหล่อ การพัฒนาเฮา ต้องเชื่ออยากแหน่มันเก่งสุดโตแล้วพี่น้องก็เฮ็ด มันก็เป็นว่าง่ายๆคือการจินตนาการเนาะพี่น้องเนาะจินตนาการเนาะ ก็อยากให้มันเก่งๆล่ะพี่น้องแต่ว่าบางเทื่อมันก็บ่เข้าคือกัน บ่แม่นว่าหยังมันสิได้ทุก บ่แม่นว่าสิเอามาปั๊บมันก็สิได้ เก่งปั๊บ มาซั่นมันก็มีอยู่แบบนั้นก็แบบสมแล้วมันบ่เข้าก็มีกันพี่น้องบ่แม่นว่าบ่มีเฮาก็เว้า แบบ ไอ้ การผสมเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าของของเราเป็น อันนี้ลูกเพาะเฮาเฮ็ดเพาะลูกเพาะ ส่วนมากพี่น้องเล่นแต่ลูกเพาะ บางเทื่อมันก็บ่เข้าเฮาก็ บ่เข้าเฮาก็ได้ มันก็น้อยมันเชื่อมันก็บ่เข้าแหน่มันก็หลอดแหน่บ่ใหญ่แหน่บางตัว แต่ส่วนมากตัวใดบ่เก่งก็เอาไว้นี่แหละพี่น้องบ่เคยบ่บ่แบ่งให้ เอฟ ซี เฮาเด้อพี่น้องตัวที่ ว่าบ่เก่งแบ่งให้บ่บ่ จักนาทีแล้วเอาเอาอีกจัก สองสาม นาทีเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าอันนี้ตัวบ่ดี ตัวบ่ดีแบ่งให้ เอฟ ซี เด้อพี่น้อง ในสำหรับผมผมบ่แบ่งเด้อผมให้แบบเต็มใจให้เด้อพี่น้องบ่แม่นว่า เฮาอยากให้ของดีๆมีคุณภาพ ให้ เอฟ ซี เฮาไป เอาไปเล่นพี่น้อง บ่แม่นว่าบางคนว่า เอาไปเช็คแล้ว บ่ดีซ้ำแบ่ง แบ่งไปสิ แต่ว่าเฮาเฮาเช็คอยู่เทื่อสองเทื่อเฮาก็ แล้วแต่ เอฟ ซี ชอบเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีวิดีโอการการแสดงให้บ่แม่นว่า ตัวบ่เก่งแบ่งเลยพี่น้องแบ่งทุกตัว แบ่งให้ทุกตัวพี่น้อง แต่ช่วงนี้ไก่นมก็ยังบ่ทันได้มีเด้อพี่น้องเด้อ อีกรออีกประมาณจักออกพรรษาแล้วพี่น้องช่วงนี้ ไก่นมไก่นมนมช่วงนี้ มีอยู่ มีอยู่มีอยู่สองมีอยู่สามตัวพี่น้อง ที่ไก่นมอยู่หันกำลังอันนั้น ทายแซมนมพี่น้อง มีอยู่ตัวหนึ่ง นมรุ่นนี้มีสองแล้วก็ รุ่นพี่อยู่นี่มีอยู่มัน ไก่นมนมรุ่นนี้มีอยู่มันสามสี่ตัวนะพี่น้อง รอผลมันออกพรรษาไปแล้วพี่น้อง ออกพรรษาไปจะเช็ค แต่ว่าแววกับใส่ได้กับเบิ้งแล้วล่ะเห็นเห็นแล้วล่ะพี่น้อง มันก็มีมีดีแน่บ่มีดีแน่ ตัวใดบ่ดีเฮาก็เอาเอาไว้พี่น้อง เดี๋ยวสิ อีกประมาณเข้าพรรษาแล้วเดี๋ยวสิเอาบัก เท่า ไก่ลูกเพาะกันพี่น้องบ่แม่นไก่อยู่ในบ้านเอาไปปล่อยไว้ในบ้านพี่น้องมันแซ่บ ตัวเท่าเดี๋ยวสิเอามาให้แบ่ง เอฟ ซี เฮาเล่นพี่น้องแต่ก็สิมีตำหนิอยู่เรื่องหัวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวให้เอามาเช็คมันก่อนเทื่อนึง เพราะว่าไก่เท่าตัวนี้เคยได้ไปทำการแสดง นี่พี่น้องอยู่สนาม ไปไปเช็คช่วง ช่วงหนึ่ง ช่วงมันเป็นหนุ่มพี่น้องเอาไปเช็คแต่ว่ามัน เป็นรุ่นเดียวกันกับตัวไอ้ตัวเจ้าสาขาวพี่น้องรุ่นเดียวกันว่าตัวนั้น พอเอาไปเช็คแล้ว ปากลางมันหลุดพี่น้อง เอาไปชมรมปากลางมันหลุด ปากลางมันหลุดก็เลยได้เห็นยังบ่ได้ ก็เลยไปปล่อยไว้ในบ้านพี่น้องเดี๋ยวสิจับมาอยู่อีกประมาณ จักเดือนสองเดือนก่อนพี่น้องสิเอามา เอามาเช็คแล้วค่อยสิ อันนี้เปิดแบ่ง เอฟ ซี เฮาไปเรียนพี่น้อง แต่อยู่ที่คนชอบเด้อพี่น้องเด้อว่ามัน สิมีมัน เตะกันแต่น้อยพี่น้องแต่ว่าไก่ตัวนี้มีลีลามีเหลี่ยมพี่น้อง แต่สิ แต่เป็นตามสายเป็นพม่าที่เชิงเลยพี่น้องเด้อแต่เท่าตัวนี้ ว่าเป็น อันนี้ขอกเดียวกันกับเจ้าสาขาวพี่น้อง แต่มีตำหนิอยู่อย่างเดียวคือว่าหัวมันอัน เตะกันแต่น้อย เดี๋ยวให้มันแซมเต็มก่อนพี่น้องที่จับมาให้เบิ่ง สีคล้ายๆกับเจ้ายมทูตนี่แหละพี่น้องแต่ว่ามันอันนั้น แต่ว่า มันเป็นคนละพอ แต่ว่าตัวนั้นสีสีร้อยหน่อยนะจ้าหน่อยร้อยประมาณสอง สองสี่ สองสี่สองห้านะพี่น้องร้อยประมาณสองสี่สองห้า แต่แต่ว่าแดงผิวผิวดีผิวได้พอครับ ผิวแดงบ่ได้ได้จับมาอยู่พี่น้องอีกจักสองเดือนก่อน จักสองสามเดือนก่อน หามันเต็มหมดละแซมเต็มหมดละสิจับมาพี่น้อง มาให้เบิ่งช่วงนี้ไก่นมบ่ทันได้มี ชมรมก็เริ่มปิดเรื่อยแล้วพี่น้องเริ่มปิดลงเรื่อยๆแล้วเพราะว่าไก่บ่ค่อยมีพี่น้อง ไก่นมบ่หลายส่วนมากมีแต่เป็นไก่แซมไก่ไทยแต่ส่วนหลาย ชมรมก็เริ่มปิดลงเหลือบ่หลายแล้วพี่น้อง ช่วงนี้เฮากับ ไก่นมก็ยังบ่ทันได้มีคือกันพี่น้อง แต่ออกพรรษานี่ได้เล่นแน่นอนพี่น้องมีแบ่งกัน เอฟ ซี เฮาก็ ออกพรรษาก็สิมีแบ่งบ่หลายดอกพี่น้องก็พอได้ อยู่ประมาณ สองสามโตนั่นล่ะ สามสี่โตนี่ล่ะ มีซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเบิดละ ต้องรอไปอีกปีหน้าปีหน้าก็สิเริ่มหลายแน่แน่ก็ไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามให้นำแน่ สุ่มน้อยๆพี่น้อง นี่ล่ะ